สอนค่ะจัดกิจกรรมหน้าบ้านน่ามองเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ นักเรียนนักศึกษา และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมหน้าบ้านน่ามอง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ ดำเนินกิจกรรมฉีดล้างตะไคร่น้ำ ทำความสะอาดทางเท้า เก็บขยะบริเวณริมถนนและล้างพื้นผิวถนน ตั้งแต่หน้าสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ถึงหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ทั้งนี้โครงการดังกล่าวเป็นกิจกรรมรณรงค์เพื่อรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยและส่งเสริมจิตอาสาในชุมชนเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่สวยงามน่าอยู่เพื่อสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดและพัฒนาภูมิทัศน์ในเมืองอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง